สวัสดีครับผม พี่น้องมาเบิ่งครับ เห็นบ่ครับ ผู้ใดอันไฟไหม้มาแต่ไสครับ ลามทุ่งมาเลยครับ เบิ่งเนี่ย ต้นยูคาผมครับ ยูคาผมปลูกไว้ครับ มันสิยั่งบ่เลยนี่ เป็นแบบนี้ บ่เหลือเลยครับ ผู้ใดมาจูด จูดลามมานี่ เบิ่งนะครับ มันบ่แม่นอันนั้นเด้นี่ ผมว่า คนมาจูด คนมาลักจูดบ่ โอ้ มันก็ไหม้ มันคือสิไหม้คักแน่แท้ ต้นยูคาผมบ่เหลือเลยครับ เห็นบ่ ต้นยูคาผมจิบงามๆ ผมถ่ายเบิ่งมื้อนั้น กำลังสิเป็นต้นนี่ครับ เห็นบ่ นี่ นี่กำลังสิเป็นมั่งสิครับ บ่เหลือเลยครับ เรียบร้อยดีเลย มาใส่คุณ โอ้ ไหม้ล้นทุ่งล้นท่ามาบุญครับ มันลามมาฮอดพี้ ผมงึดอยู่เด้ ผมงงอยู่ มันก็มาฮอดได้ เบิ่งดูครับ เบิ่งดู บ่เหลือหยังเลยครับ ต้นยูคาผมนี่กำลังงามๆ นี่ เห็นบ่ กำลังงามๆ กำลังสิขึ้นนี่ครับ นี่ ผมอุตส่าห์ตัดหญ้าออก ตัดหญ้าออกสิมันเปลี่ยน แล้วก็สิเอาลงให้ปลา ไหม้หมดเลยครับ ไหม้หมดเลย ไหม้ฮอดกอไผ่ เห็นบ่ กอไผ่ก็บ่ยังเลย โอ้ย ผู้ใดมาเผา ต้องมีคนล่ะครับ โอ้ มีฮอยคนเห็นบ่นี่ ฮอยคนย่างมัน ฮอยคนย่างมานี่ครับ ต้นยูคาผมบ่เหลือเลย จะเหลือใจเถอะพี่น้อง เบิ่งนี่ อ๋อ ลามคักลามเนี่ย เบิ่งนี่ เสียดายต้นยูคาผมนี่แหละ เบิ่งนี่พุ่นน่ะ มันสิขึ้นนี่ มันสิยั่งบ่ล่ะบัดนี้ คันมันเป็นแนวนี้ มันยูคากำลังมางาม อุตส่าห์เฮ็ดอันนั้นอย่างดี เบิ่งนี่ เหลือแต่ตอ เหลือแต่จั่งซี้ มันสิขึ้นให้ผมบ่ โอ้ ผมคือเหลือใจแฮงแท้วะ มึงดู มันจงใจหรือมันกลั่นแกล้ง นี่หม่องนี้ผมกำลังว่าสิมาตัดหญ้าหม่องนี้แหละ เดือนนี้แหละนี่ มืดแอนแซนบ่ยังหยังเลย เบิ่งดู บ่เหลือหยังเลย นำมาซ้ำมีฮอยคนมาย่างอ้อมหนองพร้อม เห็นบ่ ฮอยคนย่างอ้อม ย่างอ้อมหาอีหยัง โอ้ย เหลือต้นเดียว เนี่ย เหลือต้นเดียวนี่ โอ้ ผมก็เหลือใจแฮงแต่ว่า ป๊าดโธ่ เผาคักเผาเนี่ย เผาจนบ่เหลือหยังเลยแหม โอ้ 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 เหลือใจเด้พี่น้อง นี่แหละครับ ผมอยากเห็นโตมันเด้ ผู้ใดมันคือจั่งอุบาทว์อุบายแท้ เผาเลยก็มาย่างอ้อมหนองพร้อมเด้นี่ เผาเลยกินฮอยย่างครับ เห็นบ่ มีฮอยย่างอ้อม ย่างอ้อมหาอีหยัง ฮอยลงน้ำพร้อม จังเลยครับ จังเลย บ่เหลือหยังเลยครับ วางแผนไว้ดี ปลูกยูคางามๆ บ่เหลือหยังเลยครับ โอ้ย มาเหลือใจแฮงแท้เนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้นะครับผม บอกผู้ใดที่เผาก็ขอให้มันฮ้อนมันฮนนะครับเด้อ ขอให้ฮ้อนให้ฮนเด้อครับ ผู้ใดที่เผาไฟนี่ เผาไฟมาเดือดร้อนผู้อื่นนี่ ผมขอให้ฮ้อนให้ฮน ให้มีหยังไหม้นำคือไฟนี่แหละครับ เอาส่ำนี้แหละครับผม